ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านครับกำลังอยู่กับป้ามีทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมเบื้องหน้าเนาะพี่น้องเนาะน้องล่าของเฮาครับคุณยายเกาะ สิไปทางไหนล่ะพี่ตัวเอา สิพาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดครับมื้อนี้ ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับกับบ้าวมีและทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม สิไปไสนั่นเดี๋ยวให้คุณยายพาไปว่าสิพาพี่พาน้องมาหาเก็บเห็ดพี่น้อง หาเก็บเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ เอา คสิว่าเก็บเห็ดสีชมพูคือบ่ยางน้ำกรดเรามาโลดแล้วล่ะ คือบ่ยางน้ำกรดเรามาโลด เอาบ่
ไปไปมาไปกันบ่ไป
มันคันคือปีกายนี่มันก็ได้นั่งเก็บอยู่ข้างกันโลดเด้
ไปเดียน บ่ได้ไปห้างกันนี่เย็น
เกิดอยู่ จ่อๆนี่
เฮ็ดแนวอื่นบ่ขึ้นบ่หรือว่าสิอยากย่าง
อ่ะพี่น้องเขาป่า เขาป่าหาเห็ดกัน เพิ่นสิหวังว่ามันสิมีเห็ดปวกซะไรบุเนาะพี่น้องนั่น บ่แม่นเด้อครับเด้อ
เพื่อพ่อเฮ็ดปวก
ครับ ไป มีแต่เห็ดชมพู่พี่น้อง เขาไปอยู่บ้านยายก็ว่าเอิ้นว่าเห็ดสีชมพู
ย่างเขาไปพูด
เงือดคนก้นหลุมได้เด้อ
ลิ้นห่าง
ไปพี่น้องเขาป้าไปเรื่อยๆ
หาปลาว่าหนีหาเฮ็ดเลย พอว่าแพ้แย่ขึ้น โอ้ยดินแห้งแล้วล่ะ
ฮะ
ดินดินล้ามันแห้ง
มันแห้งแล้วบ่
เอออันมันบ่ฝนมาตกแล้วดินแห้ง มันบ่แม่นเฮ็ด แนวอื่น มันแห้งเลยเด้อ เออดินแห้งเขาก็ เห็นแนวอื่นก็มาบ่ขึ้นเลย สิเห็นเห็นแนวอื่นก็บ่เห็น ปกติก็บ่มี มึงก็กวนเอาเฮ็ดปวกตัวสิ
เฮ้ยป่นเห็ดปวกพี่น้องแต่ว่าใส่วิธีกวนเอา ดับคันแนวนี่พี่น้องผม เอาเห็ดอีหยังสัตว์จังสิ
พ่อตาเฮ็ดอันสีชมพู
ห่วย นี่พี่น้อง เห็ดอีหยัง ที่กินบ่ได้บ่ล่ะ
เฮ็ดอิหยัง
จักเอากินได้บ่วะ
วิสีขาวบ่รู้
อืม ทิม
บ่แม่นเฮ็ด
บ่ฮู้ว่ากินได้บ่ได้พี่น้องทิม
เฮ็ดอิหยังเฮ็ดดินบ่
เออเออ
เอาไปใส่ละ
พูนพูนพูน นำกลกันไปเรื่อยๆพี่น้อง
นี่เด้เฮ็ดแบบที่เจ้าว่าน่ะ
ใช่
เห็นบ่ มันเฮ็ดอิหยังบุ เนี่ย
เจ้าเดี๋ยวบ่มันกินได้อยู่บ่ใส่คู่ไปใส่คู่ไป
เอาไปให้ยายก่อนเบิ่ง
อืม พยายามแววเรามองเลย เราเอิ้น
เอาไปใส่ละ
เขาพี่เขาพี่ เอา นะโอ้นี่เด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 ้ดอกนึงพี่น้อง อันนี้กินได้แท้บาทกินได้แท้ นี่พี่น้องผม
เฮ็ดอิหยัง
จักเหลียวล่าเลย
ว่ามันคือสีสี
เอา เอาโลด ได้อีกแล้วดอกนึงพี่น้อง โอ้นี่เด้เฮ็ดสีชมพูของเรา
โอ้ยมันเหี่ยวแล้วอ่ะ
เช็คแล้วรถพาจอดทางใดก็ไปหันแล้ว
แม่นบ่ยายมันเหี่ยวแล้ว โอ้
โอ้ล่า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 เก็บเอาเห็ดอันนี้เก็บเอาเห็ดอันนี้พี่น้อง นี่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  นี่พี่น้องผม นี่นี่เก็บเอาเชี่ยเอาเชี่ยเอา
<laughs>
นี่พี่น้อง
ใส่เย็นมันแม่นบ่เย็น
นี่ แม่นห่วย เอานั่นเก็บเอา
นี่เด้
ครับผมครับผมพี่น้องครับพุ่นอีกดอกหนึ่ง
นี่ ห่วยบ่จัก
ได้นั่น เออ
<laughs> แม่นบ่แม่นก็เก็บไปก่อนว่าติ
แม่นบ่แม่นก็เก็บไปก่อนพี่น้องผมนี่เฮ็ดกว่าตัวนี้ แม่นบ่วะ
แม่นบ่อยู่ มันสีขาวๆนั่นน่ะยาย
เดี๋ยว <laughs> จะไปลุ้นกันพี่น้องผมดอกบ่แง่ <laughs> นี่
อุ้ยข่อยว่ามันบ่แม่นมัน้
โอ นี่พี่น้องผมเฮ็ด เอาอยู่เด้อผมบ่เอากับว่าเพี้ยนอีกละมา เอา
หรือว่าเห็ดขี้ดิน
เช็คแล้วเอารถมันต้องกินได้ล่ะนะ
<laughs> โอ้ยเห็ดปวก
หืม
เห็ดปวก
เห็ดปวกตัวนี้พี่น้องผมเอา
เนี่ย
ห่วยมาน้ำหนูล่ารวยนี่
เนี่ย มีดอกเดียว
หมานพี่น้องเอา
มีดอกเดียวค่ะ
เอา เก็บเอาไปให้ยายกว่าเบิ้งถิ่มทีเดียวก็ได้ด้วยยัน
ดอกเดียวก็พอ วินี่ดอกนึงเนี่ยพอบุญมีเห็ดปวก
ไหน
เนี่ยค่ะ
เอาเห็ดปวกพี่น้อง
นี่
เห็ดปวกเห็ดปวกอุ้ยหมานหมานหมานเอาเก็บเอา นั่น เขาเอิ่นว่าเห็ดปวกกีมีเขี้ยวเนาะครับเนาะ
แม่นบ่เกิดอัน
แม่นครับโอ้นี่ดอกหนึงเห็ดอีหยัง
เกิดบ่หลาย
เห็ดเพิงบ่เห็ดเพิงบ่เห็ดพี่น้องเห็ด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 
เอานี่นี่นี่แบบนี้คือ
เอาเห็ดเพิงได้กินได้นี่
นี่
เออนั่น
แม่นบ่
แม่นแม่น
เออ
เอา
เนี่ยมันสิมีหมู่มันเลย
โอ้
นี่
อืมอืม
เฮ็ดเขาเอิ่นว่า
วานเมียไอ้จีเราเจ็บเอาอยู่นะ
เขาเอิ่นว่าเฮ็ดอันอันเพิงบ่
โอ้นี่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 ดอกหนึงพี่น้อง
สักอย่าง
นี่ดอกหนึงอู้อุ้ยสองดอกสองดอกสองดอก ได้บ่ได้มามาลุ้นกันกินได้บ่ได้มาลุ้นกันโอ้ยเก็บเห็ดเที่ยวนี่พี่น้องมานมาน
นุดพ้นสายตาเพิ่นได้หยัง ยายเจ้าเก็บเอาอยู่บ่อนที่ชมพู่น่ะ ที่มันเหี่ยวๆอ่ะนะ
นี่พี่น้องผม
เอาอยู่บ่
เห็ดอีหยังบ้ามีว่ามันสิกินได้อยู่นั่นล่ะพี่น้อง น่าสิกินได้อ้อใส่คูล่ะ เจ๊น้อยก็ได้เมียทนดิ
ว่าสิไปเบิ่งเห็ดสีชมพู
ไปปะไปนำเหล้าปะ
ฝุ่นฝุ่นนำเราไป
พี่
โอ้
มันขึ้นบ่บาทนี่บ่คือผู้ปีก็ได้ บ่ บ่ขึ้นเลยบ่เย็น ไปไปเบิ่งพี่น้องน้อยก็ไปเบิ่ง
หากับว่าเห็นหู
แม่นอยู่มันแรง ไปคุณยายเฮาเขาป้าเก็บเห็ดแล้วพี่น้องผม กับบามีทีมงานอีสานบ้านข่อยเองว่าหันเพราะอะไรโอ้
กายนี่ข้านเจ็บคนเดียวปีนี้
แม่นแม่นแม่นพี่น้องพอแล้ว
บ่มีผลมันเลยอยู่
โอ้แม่นอีหลีออกมา
คนก็เก็บบาน
นี่นี่เห็ดสีชมพูพี่น้อง นี่ เกิดขึ้นดอกน้อยๆ
มันเป็นแบบว่าเหี่ยว
เออ ดอกมันบ่งามสิเก็บเอาอย่างไรล่ะเกิดหลายยุ่นแล้วพี่น้องนี่ บ่เป็นเอาก็บ่เอาหัวมันดอก น่าสิพ่อเฮ็ดเบียร์ว่างหันอีกหลายๆเนาะ ลุ่นเอาไปเลยกินได้บ่ได้อีกเรื่องนึง
ต้องมาให้ยายกอพิสูจน์
ไป ไว้แจ๊กแล้วไปและเบิ่ง
เนี่ย
ที่บ้าเฮ็ดกอย่างดีเด้อ
แม่นอยู่บ่ยาย บ่นี่นี่มันสิมีพวกเป็นสีดำจังซี่
เออเอ้ยนี่ล่ะเฮ็ดทาดเด้อหนึ่งมันจังแซ่บเออก็บ่เด็ดเอาขามันออกเนาะ
บ่ บ่จัก
เฮ็ด นี่เดี๋ยวตีแต่มันหน่อยตัวนี้
เฮ็ดท่านบ่อันสีแหล่ๆน่ะ
เออ
โอ้เฮ็ดท่าน
อืม
มันก็พยายามเด็ดออกจั่งซี้แหน่นี่
อืม
นี่หนึ่งหวานดีสักตัว
บ่
มันมีเท่านั้นบ่ไปไปเก็บไป
เอามันก็เบิดแล้วดีแล้วเนาะก็
ห้าม
เบิดเบิดซ้ำนั่นแหละเออ
ยังบ่มี
เอาพี่น้อง ไปนำคุณยายบ้ามีสิผ้ากลับก่อนขันแนวนี้เพราะว่าดินแดนของ เห็ดสีชมพูมันคือบริเวณนี้
เฮ็ดสีชมพูอันมันบ่มี
ขันยายมาเอายายมาเอาบริเวณนี้พี่น้องเรามันมีซ้ำนี่
มันยกเมียบ่มีหรอก นี่เก็บซอยที่ยายเป็นจังน้อยกับเมีย
นี่ โอ้ยแต่มันบ่เป็นตาเอาก็บ่เอายาย
ครับ
มันบ่มีผลน่ะ
แม่นมันเป็นเหี่ยวๆแหม
นี่พี่น้อง
เรียกเอา
เพิ่นเอิ้นเห็ดสีชมพูปีกายก็มาเก็บกับคุณยายได้เป็นคู่เนาะพี่น้องเนาะ
ไปหามึงเห็นมึงน่ะ
เราต้องหาให้มันอันอุ้ยแม่นๆอยู่เด้
บ่แม่นเลยจ้ะ
ตาข่อยก็ดีดีเอิ้น
ถิ่มลงไปเลยพี่น้องถิ่มลงไปเลยโอ้เพิ่นได้อยู่ดอกพี่น้องผมได้อยู่ได้อยู่เอาไป จอลลี่นี้จากพี่น้อง ครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมผิดพลาดประการใดคำบอกคำจากเกียท่าทางที่บ่สุภาพที่บอกไปบ้ามีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อกะได้อยู่พี่น้องบ่นว่าบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะกะได้อยู่กะซ้ำนี่ล่ะ เอา มันอึดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นหาเพิ่นใดซะฝากกันคลิปหน้าครับพี่น้องตะลุยป้าเฮ็ดแตกมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ ยาย
เข้าเขามันก็เกิดไปหมดนี่แหละ
ยาย น้องลาน้องลู่ลาของเฮา เอา ไป พุ่นแดดก็ได้